สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับ พี่เซนนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา enchant เบ็ดนะครับ ซึ่งต้องมาที่รูปปั้นแห่งอำนาจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไป แล้วรูปปั้นแห่งอำนาจ นี่มาอยู่ที่เกาะรูปปั้นแห่งอำนาจแล้วนะ ซึ่งคนที่จะมานะคะต้องเตรียมหิน enchant มานะครับ แล้วก็เตรียมเงินมา400ด้วยนะ คือลงลิฟต์หนึ่งครั้งใช้400อ่ะ คือจะขึ้นมาแล้วจะลงอีกก็ต้องจ่ายอีก400จ่ายกับคนลุงคนนี้นะครับ โอเค ไป ลงลิฟต์เลย ถึงแล้วยัง ถึงแล้วยังเนี่ย ถึงแล้ว อันนี้มันเวลากลางวันนี่ มันต้องเป็นกลางคืน ผมได้หิน enchant มาสามก้อนด้วยนะ ต้องกลางคืนด้วย โอ้ย ต้องรอจนกว่าจะไปถึงกลางคืนอีก นี่ เบ็ดที่ดีมาก คิงล็อต กลางคืนเถอะ มีใครก็ได้ เปลี่ยนเป็นกลางคืนเดี๋ยวนี้เลย เนี่ย มันต้องเป็นกลางคืน ใครก็ได้ทำให้เป็นกลางคืนหน่อยสิ หรือผมจะยอมเสียเงิน2,000เพื่อไปซื้อโทเทมมาเปลี่ยนเป็นกลางคืน ดีไหม เพราะไม่งั้นไม่มีใครเปลี่ยนให้แน่เลย นี่ไม่มีใครเปลี่ยนให้เลยเนี่ย แต่เกาะที่ขายโทเทมมันอยู่ใกล้ๆนี้เองนะ ขอร้องเถอะ เปลี่ยนให้หน่อย ใครก็ได้ อุตส่าห์มาถึงเกาะทั้งที ไม่เหมือนไม่มีวี่แววใครจะเปลี่ยนเลย แต่เกาะที่ซื้ออยู่ตรงนี้เลย ใกล้มาก ทางเข้าก็เข้าทางนี้ไปซื้อเลยก็ได้ ผมเคยพาไปแล้วใน EP ที่แล้ว ของที่แล้ว เกาะซันสโตน โอ้ เอาจอดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวปีนขึ้นเอง ชุบ โอเค ไป ขึ้นไป แล้วก็ไปในถ้ำนู้น เพราะคงไม่มีใครเปลี่ยนเป็นกลางคืนให้หรอก ไปฝั่งขวา ประมาณตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ เข้าไป เข้าไปให้ลึกขึ้น เข้าไปให้ลึกอีก มันจะเป็นโทเทมอันแรกที่เราได้ใช้เลย ซื้อเรียบร้อยแล้ว ผมซื้อมาแล้วอย่ามีใครเปลี่ยนเป็นกลางคืนล่ะ ให้ผมได้เปลี่ยนเองเถอะ เรืออยู่ไหน ต้องไปหาเรือ เรืออยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ อยู่ตรงนู่น ว่ายน้ำไปเลยได้ไหม <laughs> ตรงนี้ใช่ไหม รูปปั้นแห่งการปกครอง หรือไม่ใช่รูปปั้นแห่งอำนาจ อยู่ตรงนู้น ใกล้ๆเอง เนี่ยใกล้มาก แป๊บเดียวก็ถึง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเองนะ ไหนว่าโทเทมที่ได้มาเมื่อกี้ มันอยู่ตรงไหนแล้วนะ ตรงนี้ ไป ต้องลงไปก่อนแล้วจ่าย400โอ้ย เหนื่อยจริงๆ ไป กว่าจะได้ enchant ทุกคน ไม่ต้องรอนานด้วยกว่าจะลงไป โคตรอยาก ไปตรงแท่นบูชาตรงนู้น โทเทม มาเถอะ นี่ กลางคืนจงมา มาแล้วกด enchant ไม่ เอาเฮสลี่ ที่มันทำให้ตกไวขึ้น ไม่เอาคูณ XP โอ้ย อันสุดท้าย เอาไอ้ที่มันทำให้มันตกได้ไวขึ้น ขอร้อง มาเถอะ มา มาสุดท้ายแล้ว อะไรอ่ะ ฮะ สูญเสียความคืบหน้า อะไรคือสูญเสียความคืบหน้า ความคืบหน้าคืออะไรวะ เอางงแล้ว หิน enchant หมดเกลี้ยงทั้งกระเป๋า มีน้ำให้ทดลองไหมวะ ปุ๋ม นี่ไม่ใช่น้ำ เนี่ย โอเค ลองดูตรง เฮ้ย ความคืบหน้านี่ไง สูญเสียความคืบหน้าคืออะไรวะ เอ๊ะ เฮ้ย มันทำให้ตกปลาได้เร็วขึ้น เพราะว่าเนี่ย เห็นไหมขีดด้านล่างอะเวลามันติดลบ2ติดลบอะไรแบบนี้ใช่ไหม จากติดลบ70มันจะลบไป25จากติดลบ100จะลบไป25จะเหลือประมาณ75เฮ้ย ของดีอยู่ แต่อยากได้แบบล่อไวมากกว่า เดี๋ยวช่างเถอะ กลับบ้านดีกว่า ใช้หอยดีไหมว่าหรือไม่ใช้ดี อ่ะงั้นสำหรับคลิปเดียวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ